ตอนนั้นหนูรู้แล้วว่าเขาจะมาแบบไหนหนูก็เลยเอาบัตรคุณยายไว้กับตัวเองแต่ว่าเขาพาคุณยายไปถ่ายใหม่หมดแล้วทุกอย่างเลย
ครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับทนายต้อ Channel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับ เรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ มรดกนะครับเกี่ยวกับแม่ผัวลูกสะใภ้นะครับผม มาฟังกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะพี่อุไรวันค่ะ
ครับคุณอุไรวันนะครับ
ค่ะ
สะดวกคุยแล้วนะครับ
ค่ะสะดวกแล้วค่ะ
ครับผม ผมขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับเพื่อนำไปเป็นวิทยาทานให้แก่คนที่มีปัญหาคล้ายๆคุณนะครับได้หาทางแก้ไขปัญหานะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ครับ เรื่องเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เรื่องมันเกิด
ใครเสียชีวิต
เรื่องมันเกิด ค่ะ เรื่องมันเกิดก็คือน้องชายเนี่ยน้องชายดิฉันขับรถรถบรรทุกนะคะรถบรรทุกเบียร์ จากโรงงานไปประสบอุบัติเหตุนะคะ
ครับที่จังหวัดแห่งหนึ่งในภา
แล้วก็เสียชีวิต
คอีสานเนาะ
อยู่ภาคอีสาน
อ่า
อยู่ภาคอีสานเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า
ครับผม แล้วแล้วแล้วเสียชีวิตคาที่ครับ
เสียชีวิตคาที่ค่ะ ค่ะ แล้วก็แกก็ไม่ได้มาแกก็ไม่ได้จดทะเบียนกับฝ่าย ภรรยาค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีบุตรด้วยกันค่ะ
ครับ
ทีนี้เรื่องมันเกิดที่ว่า ลูกสะใภ้อ่ะ ก็คงจะอยากได้คนเดียวไม่อยากให้แม่ย่ารู้ว่า แม่ย่าเนี่ยได้รับมรดกเรื่องประกันสังคม
ครับ
หรือว่าเรื่องมรดกจากรถ
ครับ
คือแม่ย่าเนี่ยไม่รู้หนังสือคือแม่ย่า80กว่าปีแล้วค่ะแม่ย่าเนี่ยอายุประมาณ83 ปีแล้วค่ะ
ครับ
ที่แกก็เขียนหนังสือไม่ได้
ป่วยเป็นอะไรบ้างนะครับตัวของคุณยาย
ทีนี้ ก็เป็น คือคุณยายเนี่ย แกมีโรคประจำตัวก็คือโรคไอ้ที่ว่าเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าแกเป็นคนพิการด้วยอะค่ะ
เป็นคนพิการด้วยนะครับ
เขียนหนังสือไม่ได้นิ้วมือนิ้วเท้าแกไม่มีอะค่ะคือนิ้วนี้แกกุดก้วนหมดค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คือทีนี้ตอนนี้หนูก็ไม่ได้อยู่กับแกตอนนั้นหนูไปทำงานที่สระบุรีกับแฟนนะคะ
ครับ
ทีนี้ยายก็อยู่บ้าน พอลูกชายเสียชีวิตไปคุณยายก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายนะคะ
อือฮึ
ก็เลย มีคนอะลูกสะใภ้ เอาเอกสารทุกอย่างคือการมอบอำนาจทุกอย่างหนังสือที่ว่า หนึ่งประกันสังคมพาคุณยายไปถ่ายเอกสารทุกอย่างถ่ายบัตร ATM เป็นต้นแล้วก็เอาไว้กับตัวเอง
ครับ ครับ
แล้วก็ประกันสังคม เงินมันจะโอนเข้าบัญชีคุณยายแล้วก็เอาไว้กับตัวเองเวลาเงินเข้าอะ จะผูกมัดกับโทรศัพท์ผูกมัดSMS กับโทรศัพท์เวลาเงินเข้าเงินออกจะรู้
ครับ
เวลาเงินมันเข้ามันออกมันจะมีข้อความบอกค่ะ
ก็คือตัวของลูกสะใภ้เนี่ยพายายไปทำบัญชีธนาคารใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ทีนี้ ค่ะทำบัญชีธนาคารใหม่หมดหมดค่ะแล้วก็เอาไว้กับตัวเองแล้วก็
อืม
บอกคุณยายว่าแม่ เราไปทำบัตรใหม่กันตอนนั้นหนูรู้แล้วว่าเขาจะมาแบบไหนหนูก็เลยเอาบัตรคุณยายไว้กับตัวเองแต่ว่าเขาพาคุณยายไปถ่ายใหม่หมดเลยทุกอย่างเลยค่ะเป็นชุดเลย
ครับ ครับ อ๋อบัตรประชาชนก็ถ่ายใหม่ด้วย
ถ่ายมาใหม่หมดเลยค่ะ
อื
แล้วก็
ม
แล้วก็บอกคุณยายว่าแม่ ATM เนี่ย หนูจะถ่ายใหม่แล้วก็เขาจะโอนเงินเข้าบัญชีให้นะคะ
ครับ
เนี่ยลูกสาวมันก็บอกว่าอย่างเงี้ยเขาบอกอย่างนี้ทุกวันทุกวันบอกว่าแม่เขาบอกว่าจะให้นะ มาแตะโป้อะคุณยายเขียนหนังสือไม่ได้เอานิ้วเนี่ยนิ้วมือใส่หมึกแล้วก็ติด
ครับ
ติดใส่สมุดอะไรไม่รู้
ครับ
คือสัญญามอบอำนาจทุกอย่างคือมีสัญญามอบอำนาจคือหนึ่งรถปิกอัพ
อืมครับ
แล้วก็ประกันสังคมแล้วก็วิริยะประกันภัยก็ได้ค่ะแกไม่ให้อะไรเลยค่ะแกเอาหมดทุกอย่างเลย
ครับ อื ม
แล้วก็ย่าก็ไม่รู้ว่าได้อะไรแต่มาโกหกย่าว่าจะให้
ครับ
พอดีหนู ตอนนั้นเนาะลูกชายเสียชีวิตไป คุณยายก็ป่วยล้มป่วยด้วยแล้วตรอมใจเรื่องลูกชายด้วย
อืม
หนูมาดูก็เลยถามว่าแม่เขาให้อะไรแม่ไหมที่ทำไว้เนี่ยที่เขามาให้แม่แต้โป้ให้เนี่ย
ครับ
สัญญามอบอำนาจทุกอย่างเนี่ยแต่ทำไมแม่ไม่ได้ตังค์เลย
ครับ
แม่ก็เลยบอกว่าเขามันว่าจะให้กูแต่มันทำไมไม่ให้แม่เลย
อืม
ทีนี้หนูก็เสียใจว่าเอ๊ะทำไมลูกสะใภ้ทำอย่างนี้กับคุณย่ากับแม่ย่าได้ไงเอ๊ะแฟนก็เสียไป
ครับ ครับ
ไม่เห็นหัวปู่หัวย่าไม่เห็นหัวพี่หัวน้องเลยไงทำอย่างนี้ทำไมไม่คุยกันเวลาจะให้ทำไมไม่รับปากรับอะไรแล้วทำไมไม่ให้
ครับ ครับ
อย่างเงี้ย หนูก็เลยนึกเสียใจว่าทำไมเนาะน้องสะใภ้เนี่ยทำกับแม่ได้ยังไง
อืม แล้วตัวของคุณย่าเนี่ยคุณแม่ย่าเนี่ยก็ถูกฟ้องด้วยใช่ไหม
ก็เลย ถูกฟ้องค่ะในกรณี
ที่เรื่องความตายของลูกชายอะเนาะ
ในกรณีเป็น ค่ะ
ที่ว่าขับรถไปชน
คือทาง คืออย่างนี้นะคะอุบัติเหตุนี้ มันชนหลายอย่างค่ะทีนี้บริษัทที่ว่าเขารับผิดชอบไม่ไหว
ครับ
จ่ายไปเยอะค่ะเพราะว่าทางโน้นเขาก็
เดี๋ยว เราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อใครเนาะตรงนี้โอเค <laughs> โอเคครับผม
ค่ะค่ะขอโทษค่ะ พี่ พี่คะขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
หนู แต่ทีนี้
แล้วคราวนี้มันชนเยอะมันชนเยอะมีทั้งคนเจ็บคนเสียชีวิตทรัพย์สินเสียหาย
อืม
อ่าแล้ว
ค่ะทีนี้เขาก็ฟ้อง คุณแม่เพราะว่าเป็นแม่คือทายาท
ของคนขับรถ
ผู้ได้รับมรดกตามกฎหมายค่ะ
ของคนขับรถนะ
อ่าคือ
อ่า
ลูกชายเนี่ย คือเขาฟ้องมาเขาก็ต้องฟ้องแม่นะคะเนาะเพราะว่าผู้เสียชีวิตก็เสียไปแล้ว
ครับ ครับ ไม่มีลูกด้วยใช่ไหมล่ะ
ทีนี้เขาจะฟ้องคุณแม่
ตัวของตัวของคนขับไม่มีลูกด้วยก็ต้องฟ้องแม่
ค่ะไม่มี ไม่มีค่ะ
อืม
เขาก็ฟ้องทายาทก็คือแม่คนเดียวที่ได้รับมรดกจากลูกชาย
แม่ กับพ่อด้วยใช่ไหมแม่กับพ่อด้วยพ่อก็ถูกฟ้องด้วย
แม่ แม่กับพ่อด้วยค่ะฟ้องทั้งสองคนเลยค่ะ
อืม พ่อพ่อพ่อก็พิการด้วยใช่ไหมล่ะ
ฟ้องเอาทรัพย์สิน พ่อก็มีขาข้างเดียวค่ะพิการค่ะ
อืมอืม
แกเป็นคนพิการทั้งสองคน
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ ป่วยป่วยป่วยไม่สบายอยู่ทั้งสองคนหนูก็ดูแลอยู่ค่ะตอนเนี้ย
ครับ ครับครับ แล้วตัวของลูกสะใภ้ได้มาช่วยเหลือเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการถูกฟ้องหรืออะไรบ้างไหมครับช่วงนี้หรือว่าไม่ติดต่อมาเลย
ไม่ค่ะเขาก็มีแฟนใหม่เขาก็ไปอยู่กับแฟนใหม่แล้วไม่ได้ติดต่อแล้วก็ไม่มาสักทีเลยค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องตั้งแต่ลูกชายเสียชีวิตไปค่ะ
อืม มีแฟนใหม่นี่คือนานไหมครับกว่าจะมีแฟนใหม่
ยังไม่ถึง3 เดือนนะคะ
นับจากวันที่สามีเขาเสียชีวิตอะนะ
ค่ะไม่ถึง3 เดือนเลยค่ะเขาก็ผ่านไปผ่านมามองหน้ากับย่าอยู่
อืม
<laughs> แต่เขาก็ไม่เห็นถามไม่เห็นคุยอะไรกันนะคะไม่
อ่า ครับ ครับครับ แล้วที่คุยกับผมไว้ว่า ตอนเนี้ยปัญหาก็คือเขายังครอบครองรถกระบะ ของผู้ตายอยู่แล้วก็ต้องเอาให้กับทายาทก็คือทางคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในกรณีนี้คือรถปิกอัพเขาก็ออกร่วมกันนะคะแต่ว่า
อืม อืม
ตอนนี้เขาฟ้องในนามคุณแม่ก็คือคุณแม่ของฉันเองอะค่ะนะฟ้องคืออยากได้ทรัพย์สินไปให้ผู้ตายเนี่ยคือชดใช้ในกรณีอุบัติเหตุ
อืม อืม
ที่คนขับรถน่ะทำให้เขาเสียหายนะคะก็คือฟ้องเอา
ครับ
ทรัพย์สินของผู้ตายก็คือรถปิกอัพคันนี้ค่ะคือเขาไปออกกับ ทางธนาคารไว้คือมันมีประกันนะคะ
ครับ
มีประกันแต่ว่า ในกรณีผู้เสียชีวิตคือคนที่ไปออกรถเนี่ยเสียชีวิต
ครับ
จะได้รับรถเลยค่ะไม่ได้ส่งงวดไม่มีงวดไม่มีหนี้มีสินต่อกันทีนี้ตามทายาทมรดกก็คือคุณแม่จะได้รับปิกอัพคันนี้แต่รถอ่ะมันไม่ได้อยู่กับคุณแม่ค่ะ
อืม ครับ เพราะว่า
อยู่กับที่เขาโดยตลอด
เพราะว่าตัวของลูกสะใภ้เนี่ยมาเอาไปตั้งแต่ลูก สามีเขาเสียถูกไหม
ค่ะถูกค่ะ
อืมอืมโอเคแหละถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวยังไงผมจะช่วยโดยวิธีการยื่นหนังสือ ให้เขาคืนรถมานะเพราะว่าตอนเนี้ย ที่ทราบก็คือคุณอุเรวันณวันเนี้ยคุณอุเรวันเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย
อืม ค่ะ
แล้ว
ค่ะพี่
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายแล้วเนี่ยเราก็มีหน้าที่ตามกฎหมายในการรวบรวมทรัพย์สินของผู้ตายเนี่ยแบ่งแยกให้กับตัวของทายาทของเขาซึ่งทายาทตอนเนี้ย
ค่ะพี่ ค่ะ
ที่ผมทราบก็คือมีทั้งพ่อกับแม่เขาสองคนที่เป็นทายาทถูกไหมครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะถูกค่ะ
อ่า อย่างเงี้ยตัวของ ทางภรรยาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่ทายาทอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีการกระทำความผิดอาญากับตัวของคุณแม่ตั้งหลายคดีอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะพี่ ค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทำเป็นโนติสนะโนติสแล้วก็
ค่ะ
ส่งไปยังตัวของเขานะครับตัวของทาง
ค่ะ
ลูกสะใภ้นะฮะอดีตลูกสะใภ้แล้วกันใช้คำว่าอดีตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้เขาเนี่ยส่งมอบรถกระบะคืนมา ให้กับ
ค่ะ
คุณเพื่อที่จะการแบ่งให้กับทายาทต่อไปนะครับถ้าเขาไม่คืนมานะครับถ้าเขาไม่คืนมาแต่เขาครอบครองอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นคดียักยอกทรัพย์นะครับมันจะเป็นคดียักยอกทรัพย์ขั้นตอนต่อมาก็คือคุณอุเรวันเนี่ยนะครับสามารถที่จะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะพี่ ค่ะพี่
ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนโดยใช้หนังสือโนติสของทางทนายความนะครับเอาไปอ้างได้ว่าตัวของ
ค่ะ
คนคนนี้เนี่ยได้รับหนังสือโนติสว่าให้คืนทรัพย์แล้วแต่ไม่คืนทรัพย์เบียดบังทรัพย์
ค่ะ
เป็นของตนโดยที่
ค่ะพี่ ค่ะ
ไม่ต้องการให้เจ้าของทรัพย์ที่แท้จริงได้ไปนะครับคดีพวกนี้เป็นคดียักยอกทรัพย์นะครับเมื่อเป็นคดียักยอกทรัพย์แล้วนะครับมันมีโทษทางอาญาอยู่นะ
ค่ะพี่
ตรงนี้
อืม
เราอาจจะขอร้องให้ตำรวจที่เราไป
ค่ะ
แจ้งความเนี่ยช่วยออกหมายเรียกไปซึ่งผมเชื่อว่าถ้าออกหมายเรียกไปเพื่อดำเนินคดีกับเขาเนี่ยเขาน่าจะมีความเกรงกลัวแล้วก็
ค่ะ อืม
เอารถคันดังกล่าวมาคืนกับเราได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะผมถามนิดนึงไอ้ในส่วนของคดีที่เขาเอาบัตรของคุณยายไปกดเงินอะไรเงี้ย ปัจจุบันเนี้ยตกลงหรือคุยกันว่ายังไงบ้างครับ
ตอนนั้นก็มีคดีไปแจ้งความไว้ค่ะเพราะว่ามันเป็นผิดคดีพรบพี่ว่า อะไรนะ ที่เกี่ยวกับ ยักยอกทรัพย์เหมือนกันนี่แหละค่ะเพราะว่าคุณยายไม่รู้ว่าเอ
บัตรอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมล่ะบัตรอิเล็กทรอนิกส์ใช้เขาเรียกว่าลักบัตรอิเล็กทรอนิกส์
อ่าค่ะอ่าค่ะค่ะนี่แหละค่ะ
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์นี่แหละค่ะเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์แหละคุณยายเขาไม่รู้ค่ะเพราะว่าเขาพาคุณยายไปทั่วค่ะวันนั้นพาไปโลตัสไปถ่ายเอกสารแล้วก็ไปเปิดบัญชีใหม่
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เอาสมุดบัญชีไว้กับตัวเอง ATM เขาเอาไว้กับตัวเอง
ครับ
ไม่เอามาไว้กับคุณแม่เวลาเงินเข้าเขาก็เอาไปคนเดียวเลยค่ะแล้วเขาก็ถ่ายโอนเงินที่เขาโอนจากประกันสังคมมาเนี่ย
ครับ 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 อืม
ออกไปบัญชีอื่นหมดทุกอย่างที่เขามีอ่ะเขาเอาออกภายในวันเดียวเลย
แล้วตกลงคุยกันว่ายังไงบ้างครับ
ก็ตกลงกันว่าจะเอายังไงทำอย่างนี้มันไม่ถูกถ้าไม่รับผิดชอบให้คุณยายเนี่ยก็จะดำเนินคดีทีนี้ตำรวจก็มีหมายเรียกตัวมาคุยกันค่ะ
อืม ครับ
ตอนนั้นอ่ะ มาเรียกหมายเรียกตัวเขาก็จะยอมให้แต่ตอนนั้นคุณยายไม่สบายมากค่ะคุณยายเนี่ยลุกไม่ไหวเลยค่ะเพราะว่าตรอมใจเรื่องลูกชายแล้วก็โดนลูกสะใภ้เล่นงานแบบนี้แกก็ไม่ไหวสภาพร่างกายแกแย่ค่ะ
ครับ
แกร้องไห้ทุกวันค่ะทีนี้แกก็เลยยินยอมให้ลูกสะใภ้เอาให้แค่200,000เองค่ะ
ตอนนี้ได้มาแล้วใช่ไหมครับ200,000
ตอนนั้นอ่ะ ได้มาค่ะแต่คุณยายเขาก็ไม่เต็มใจหรอกค่ะเพราะว่ายังไงก็เออก็ให้มันไปซะทีนี้เรามาโดนฟ้องเรื่องรถด้วยแกก็เลยแย่ลงไปอีกอะค่ะ
แล้วมีการทำบันทึกข้อตกลงอะไรกันไว้ไหมครับ
ก็ทำไว้ค่ะแต่ทำที่โรงพักแล้วค่ะ
อืม ทำที่โรงพักแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ทำที่โรงพักไว้เรียบร้อยแต่ก็คงไม่ยอมก็จำยอมอะค่ะเขายังไงไม่รู้นะคนแก่ก็ยิ่งปวดตอนนั้น
คือ อธิบายข้อกฎหมายให้นะครับอธิบายข้อกฎหมายให้ฟังว่าคดีลักทรัพย์คดีลักคดีใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยไม่ชอบนะครับเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้ยอมความไม่ได้หมายถึงว่าต่อให้ทางลูกสะใภ้จะยินยอมคืนเงินให้กับคุณยายมา200,000นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็สามารถดำเนินคดีต่อได้นะครับในส่วนนี้
ค่ะ
ถ้าเรามีความประสงค์ที่จะให้ลูกสะใภ้ขึ้นสู่ศาล
ค่ะ
นะครับเราก็สามารถที่จะไปเร่งรัดคดีกับทางพนักงานสอบสวนได้เพื่อให้พนักงานสอบสวนเอาคดีขึ้นสู่ศาลส่วนศาลจะตัดสินยังไงก็เป็นเรื่องของศาลศาลจะรอลงอาญาหรือศาลจะลงโทษจำคุกก็สุดแท้แต่ศาลไปถูกไหมครับที่เราต้องการ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ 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 เหรอคะอ๋ออ๋ออ๋อค่ะโอ้
อ่า ซึ่งถ้าคุณจะเอาตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะทำหนังสือเร่งรัดคดีให้คุณเอาไปยื่นกับพนักงานสอบสวนให้นะครับ
อืมค่ะ
นะก็
อันก็ค่ะขอบคุณค่ะพี่แหมกฎหมายหนูก็ไม่รู้นะไม่งั้นไม่โดนเอาเปรียบอย่างนี้หรอกค่ะมันก็แย่เหมือนกันค่ะ
อืม เข้าใจเข้าใจเราก็เข้าถึงนักกฎหมายได้ยากเนื่องจากว่า เป็นคนหาเช้ากินค่ำนะครับก็เข้าใจอยู่นะครับ
ค่ะ แย่จริงๆค่ะ ก็จนก็คนจนนะคะมันโดนเอาเปรียบก็อย่างนี้แหละค่ะไม่รู้กฎหมายแล้วก็ไม่มีใครช่วยเหลือเลยค่ะถ้าเราไปหาตำรวจก็อย่างเงี้ยหนูก็ไม่มีเวลาก็รถอะไรก็ไม่มียายก็ป่วยอย่างเงี้ยค่ะก็โดนเอาเปรียบก็ไม่เข้าใจว่ามันไม่รู้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้หนูก็ไม่เคยเจอเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ อืม ครับครับได้
ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนก็เลยเสียรู้เขาอะค่ะ
ครับ
เสียรู้จริง
ส่วนเรื่องของเอกสารยังไงเดี๋ยวผมจัดการให้เนาะนะครับ
ๆค่ะ
ถ้าพี่อุไรวันมีอะไรเพิ่มเติมมายังไงก็โทรปรึกษาผมได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นะโอเคนะครับขอบพระคุณมากครับสำหรับการแชร์ความรู้ให้กับคนเขาจะได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รับทราบข้อกฎหมายตรงนี้นะครับผมครับ
ขอบคุณมากค่ะที่เจอคนใจดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะที่เจอคนดีๆสาธุค่ะ
ครับผมก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับสายเมื่อสักครู่นะครับคุณอุไรวันนะครับเป็น ผู้ที่ได้รับปัญหาเดือดร้อน อยู่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสานนะครับ ก็ เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินนะครับพอตัวของ ผู้ตายเสียชีวิตไปนะครับ แม้ว่าผู้ตายเขาจะไม่มีทรัพย์สินที่เป็นมรดกนะครับแต่เขามีงานการทำเขาทำประกันสังคมมีเงินจากประกันสังคมมานะครับเงินตรงนี้เนี่ยมันเป็นเงินก้อนนะครับหลายแสนบาทนะครับประมาณ800,000เนี่ยตัวของภรรยาที่ไม่จดทะเบียน ก็เกิดความโลภนะครับอยากได้ไป พออยากได้ไปแล้วก็ไป กระทำความผิดล่อลวง แม่ย่านะครับให้ไปทำเอกสารทำนู่นนี่นั่นแล้วพอได้เงินมาก็มีการโอนออกไปเป็นของตัวเองนะครับ เคสนี้นะครับหวังว่าทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาฟังแล้วเนี่ย ก็ จะนำไปบอกเล่าให้กับตัวของ ญาติพี่น้องหรือคนรอบข้างนะครับ ในเรื่องของหนึ่งนะครับการระวังตัวนะครับการระวังตัวในเรื่องของการทำเอกสารนะครับหรือการเซ็นเอกสารให้กับผู้ใดนะครับสองนะครับบอกเล่าให้กับคนทั่วไปนะครับที่ยังมีความโลภอยู่นะครับว่าอยากไปได้อยากได้ของคนอื่นนะครับเพราะคดีจะตามมานะครับเมื่อคดีตามมาแล้วสุดท้ายท่านต้องขึ้นศาลนะครับส่วนศาลจะตัดสินอย่างไรเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้พิพากษานะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับผมสำหรับช่อง ทนายต้อ Channel ครับสวัสดีครับ